ควายเผือกนี่คือเป็นความชื่นชอบส่วนตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจะทำควายเผือกยักษ์
โอ
ค้รับผม
จะทำควายเผือกยักษ์
อยากได้ควายเผือกตัวใหญ่
ครับ
ๆก็พยายาม บีบขึ้นมาเองครับ สนามแรก ที่ ราชบุรีครับ
ราชบุรีเนาะอืมครับ
อ่า ได้ ได้ที่สอง
และที่สองก็คือรองรองชนะเลิศ
ครับ ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ครับ อ่าครับเดี๋ยวเราจะมาขอความรู้นะครับจากพี่ต้อมนะครับในเรื่องของการให้อาหารของควายที่เลี้ยงอยู่ในแต่ละวันนะครับว่า พี่ต้อมแกให้อะไรบ้างนะครับ อ่าพี่ต้อมครับวันหนึ่งเนี่ยให้อาหารอะไรบ้างฮะ
อ่าตอนเช้านะครับ ตอนเช้าปล่อยออกเดินแล้วเข้ามาก็จะมี แพงโกล่าครับ
อ๋อแพงโกล่านะครับ
แพงโกล่าครับ มีแพงโกล่า แพงโกล่าแห้ง
แพงโกล่าแห้งนะครับ
ครับ
เอ่อปริมาณการให้นี่ให้ให้ยังไงครับ
แล้วถ้า เอ่อให้ให้ ก็ ให้ไว้เต็มรางครับ
อ๋อเต็มราง
อืม อ่าดูว่าถ้ามันกินหมดก็เติมได้ครับแพงโกล่ากินได้ทั้งวัน
ครับ
ครับ
วันหนึ่งก็ให้หญ้าแพงโกล่า
แพง ครับช่วงแรกจะให้แพงโกล่า พอจากแพงโกล่าเสร็จเราก็จะ มีข้าวโพด ข้าวโพดสับ ครับ
ข้าวโพดสับใช่ไหมฮะ
อ่าแต่ตอนนี้ไม่มียังไม่ได้ใส่ไว้
ครับ
จะมีข้าวโพดสับแล้วก็มีหัวอาหารนิดหน่อยสำหรับแม่พันธุ์
อืม ครับ
ครับ แต่สำหรับควายที่ ที่ทำประกวดก็จะมีอีกแบบหนึ่ง
อ๋อรูปแบบการเลี้ยงจะต่างกันใช่ไหมอืม
ครับ แต่ถ้าเป็นโรคแม่พันธุ์ก็จะกินแค่นี้ครับ
ครับ
แพงโกล่านี่ก็จะให้กินตลอดเวลาครับหิวเมื่อไหร่ก็กินได้เลย
ครับผม
หมดก็เติม
อืมก็คือไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีอันนี้เลยใช่ไหมครับคือให้ให้กินเต็มที่พูดง่าย
ครับแพงโกล่านี่ให้กินตลอดครับ
ๆครับ
เพราะว่า ช่วงนี้ผมไม่ได้ให้หญ้าสดเลย
ครับ
อ่าให้ให้แต่ แพงโกล่าแห้งอย่างเดียวกับข้าวโพดสับ
อืม ครับ
ครับ แล้วก็มีน้ำมีอะไรปกติ
อ๋อน้ำก็คือใช้น้ำประปาใช่ไหมครับหรือน้ำอะไร
ครับใช้น้ำประปาครับ
อ๋อ
ใช้น้ำประปาเนี่ยแหละ
อ๋อนี่ก็เป็นน้ำน้ำประปาให้นะครับ
อ่า ครับ
อืมครับอันนี้ก็เป็นรางน้ำนะครับ
อืม
ที่เราใช้สำหรับให้กับควายนะครับอันนี้ก็เป็นราง รางของอาหารข้นใช่ไหมครับอืม
ครับ กับข้าวโพด
กับข้าวโพด
จะใส่ในนี้
ครับอืม
เนี่ยปริมาณการกินก็จะให้กินให้หมดไม่ให้เหลือ
ครับ
อันนี้ผมยังไม่ได้เติม ก็คือใส่ไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยง
อืม ครับ
มันก็จะกินไม่เหลือเลยเนี่ย
อืมครับ
เราก็จะมาเช็คดู ว่าแม่แม่พันธุ์ตัวไหนกินอาหารดีไม่ดีเราก็เช็คดูได้ครับเนี่ย
ครับผม
อืม
ครับนี่ก็เป็น
ครับผม
บรรยากาศภายในคอกนะครับที่ใช้สำหรับเลี้ยงควายแม่พันธุ์นะครับแล้วก็ควายรุ่นแล้วก็ควายรุ่นเล็กนะครับของพี่ต้อมนะครับดูแล้วน่าจะเป็นการวางที่เป็นสัดส่วนดีนะครับก็มาตรฐานนะครับ อ่าครับเดี๋ยวเราก็จะมาดู ควายแต่ละตัวของพี่ตั้มกันนะครับว่า มีตัวไหนบ้างแล้วก็เป็นสายของ พ่อพันธุ์ตัวไหนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับที่เราจะมาดูกันนะครับตัวนี้เป็นควายเผือกสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวให้พี่ตั้ม แนะนำควายตัวนี้หน่อยครับว่าชื่ออะไรแล้วก็เป็นสายของ ตัวไหนนะครับแล้วก็เคยเข้าไปสนามประกวดที่ไหนบ้างนะครับให้พี่ตั้มเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
ครับผม อ่าตัวนี้ชื่อนุ่มนิ่มนะครับ อายุสองปีพอดีเลย
ครับผม
ครับ อ่าเข้าสนามประกวด สนามแรก ที่ ราชบุรีครับ
ราชบุรีเนาะอืมครับ
อ่า ได้ ได้ที่สอง
และที่สองก็คือรองรองชนะเลิศ
ครับ ครับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็งาน สุพรรณบุรี
ครับ
อ่า ได้ที่สาม
ครับผม
ครับ แล้วก็มางานกบินบุรี
ครับ
ได้ที่สอง
โอ้
ครับ
เหลือแต่แชมป์อย่างเดียวใช่ไหมครับ
เห <laughs> ลือแต่แชมป์
<laughs> โอ้
ก็ขอนแก่นก็ว่าจะไปเที่ยวอยู่ครับ
อ๋อขอนแก่นก็จะไปน่าจะเป็นประมาณช่วงยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้ามกราเนาะอ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับ ครับผืม
มครับ
อ่า
ท่านผู้ชมที่อยากชมตัวจริงนะครับก็
ครับ
สามารถที่จะติดตามได้ ในงานประกวดควายที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นในวันที่ยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้ามกราคมเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผม
อืม
อ่า
นุ่มนิ่มนี่ก็เป็นลูกของ แม่แสงทอง
ครับ
อ่าเป็นลูกที่อยู่ในคอกเนี่ยครับ แม่อยู่ในคอกแล้วก็
ครับ
พ่อจะเป็น เป็นลูกของแก้วฟ้า
ครับโอ้เป็นหลานแก้วฟ้า
ครับผม เป็นหลานแก้วฟ้าครับ
อืมครับ
อ่าฮะอยู่ ควายน่าจะอยู่แถวขอนแก่น
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นควายที่มีลำตัวที่ลึกยาว
ครับ
นะครับ กระดูกใหญ่ ครับ แข้งขาดี อ่าแต่อาจจะขาดความสูงไปนิดนึง
ครับ
ครับ แต่เป็นเป็นควายที่ smooth ครับ เชื่อง เพราะว่า เลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่เกิด
ครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมจะให้
อืม
ดูหน้าตาของน้องนุ่มนิ่มกันนะครับ นี่คือหน้าตาของเขาครับอันนี้ก็เป็นทายาท ของลูกแก้วฟ้านะครับพญาควายเผือกอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ถ้าพูดง่ายๆก็คือ นักล่ารางวัลนะพี่ตั้มนะ ครับสวยงามจริงๆครับ อ่ะโอเค
ยังครับยังไม่ได้ที่หนึ่งเลย
เดี๋ยวน่าน่าจะงานนี้แหละ ครับ อันนี้เป็นช่วงของ ลำตัวนะครับช่วงหน้าแล้วก็ช่วงท้ายนะครับนุ่มนิ่มเขาจะมีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงท้ายเขาจะสูงโด่งหน่อยนะครับพี่ตั้มเนาะ
ครับ
สูงโด่ง
ยังเป็นควายเด็กอยู่ครับยัง
สวยงามนะครับ ครับ
ยังโตได้ก็จะท้ายมันก็จะโด่งขึ้นก่อน
ครับ
เดี๋ยวหน้ามันก็จะตามท้ายครับ
อ่าอันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูเล็บเท้าของเขานะครับ แล้วก็เป็นเล็บที่สวยนะครับก็เป็นลักษณะของเล็บที่
ครับ เล็บเท้าเนี่ยฝากฝากหมอด้วยนะครับมีหมอผ่านไปผ่านมาแถวบางพี
สวยงาม
ถ้า ว่างก็แวะมาทำเล็บให้หน่อย
<laughs> ครับ อันนี้ก็เป็นนุ่มนิ่มนะครับ เหลือแค่ตำแหน่งเดียวก็คือแชมเปี้ยนนะครับ ได้ รองแชมป์มาน่าจะสองสนามติดแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ
สองสนามติดแล้วนะครับ
รองแชมป์สองที่สามหนึ่ง
นะครับอันนี้ก็เป็นนุ่มนิ่มนะครับ ควาย แม่พันธุ์หลักในอนาคตนะครับถ้าไม่ไปอยู่ที่อื่นก่อนนะพี่เนาะ อ่ะโอเคครับ